สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ มาพบกับ ทีมงานป้า channel คือเก่านะครับมื้อนี้ป้า channel สิมา บอกเทคนิคนะครับ มาพาพี่น้องมาเรียนรู้เทคนิคดีๆในการ กำจัด เพลี้ยไฟไรแดงที่อยู่ในต้นพริกนะครับ พี่น้อง มื้อนี้นะครับป้า channel สิมีสูตรแบบใดเดี๋ยวเฮามาชมกันเลยครับพี่น้องครับ สูตรแรกนะครับ เดี๋ยวแนะนำ ส่วนผสมก่อนครับพี่น้องครับ อันนี้คือแบบ บ่เป็นอันตรายนะครับ แบบแนะนำแบบวิธีปลอดสารนะครับ อันนี้คือ เหล้าขาวครับพี่น้อง เหล้าขาวครับครึ่งแก้วนะครับเหล้าขาวครึ่งแก้ว ส่วนผสมที่หนึ่งนะครับ ส่วนผสมที่หนึ่งเหล้าขาวครึ่งแก้ว แล้วก็ อันนี้ส่วนผสมที่สองอันนี้จะเป็นซันไลต์ครับพี่น้อง มื้อนี้เราจะมาใส่ สองสูตรครับ ถ้าเป็นวัคซีนเขาก็เอิ้นสูตรไขว้ครับพี่น้องครับ <laughs> สูตรไขว้เนาะพี่น้อง จะเป็นสูตรไขว้กันระหว่างนะครับ ส่วนผสมระหว่าง เหล้าขาวผสมซันไลต์นะครับ แล้วก็ ผสมกับน้ำเปล่าน้ำสะอาดเฮานะครับ พี่น้อง อันนี้ก็คือว่า อันนี้น้ำนะครับ5 ลิตรนะครับ พี่น้อง นี่ครับ5 ลิตรครับพี่น้องครับ ถัง5 ลิตรนะครับ ก็ หลังจากที่เฮาอันนี้ขึ้นมาแล้วนะครับเฮาก็ใส่เลยครับพี่น้องเอาเหล้าขาวลงไปก่อนนะครับ ใส่เหล้าขาวลงไป ใส่เหล้าขาวลงไปก่อนครึ่งแก้วนะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับก็ตามด้วยนะครับ ซันไลต์นะครับ ซันไลต์นี่ให้เฮา เลือกเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ว่าเฮาสิผสมใส่น้อยใส่หลายนะครับ เฮาเอาใส่ลงไปแค่พอน้ำเป็นฟองนะครับ พี่น้องให้น้ำเกิดฟองก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ พี่น้องครับ น้ำจะเกิดฟองแล้วก็เวลาเฮาจับเบิ่งน้ำเนี่ย น้ำเขาจะออกลื่นๆหน่อยนึงนะครับ เป็นสีลื่นๆหน่อยนึงนะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นการ ถือว่าผ่านนะครับ ถือว่าใช้ได้ถือว่าส่วนผสม ลงตัวนะครับ เริ่มเข้าได้นะครับ นี่ครับเฮาก็บีบเบิ่งก่อนแล้วเฮาก็ค่อยๆผสมเขย่าเขย่าเบิ่งนะครับ เบิ่งในน้ำนะครับ เบิ่งในถังน้ำเฮาให้เกิดฟองนะครับ พี่น้อง พอเกิดฟองก็ถือว่าใช้ได้ครับ อันนี้บ่ทันนี่ไปไหนเราต้องใส่ลงไปอีกครับ นี่ครับ ใส่ลงไปให้เกิดฟองนะพี่น้อง พอ เขาเกิดฟองนะครับ พอเกิดฟองแล้วปุ๊บนะครับ เราก็ ใส่ถังนะครับ ปิดฝาสนิทนะครับฝาถังเราก็ แค่นี้ครับ พี่น้องฉีดได้เลยนะครับ นะครับเราก็โยกจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวป้า channel โยกนะครับแป๊บนึงนะครับ อันนี้คือ เป็นการป้องกันการกำจัด สำหรับพวก เพลี้ยไฟไรแดงต่างๆพวกแมลงปากดูดนะครับ เราจะซอยได้นะครับ นี่ครับ หลังจากที่เรา โยกแล้วเราก็ฉีดเลยครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ นะครับ นี่พี่น้องเขาจะเป็นฟองนะครับเวลาเขาพ่นออกไปปุ๊บเนี่ยเขาพ่นออกไปเนี่ย จะเป็นฟองนะครับ นี่ครับ เขาจะเป็นฟองเกาะตามใบนะครับ การฉีดก็คือว่าให้เขาฉีดนะครับ3 มื้อฉีดเทื่อนึงนะครับพี่น้อง แต่สำหรับ แปลงพริกผู้ใดที่เป็นแปลงใหญ่ปลูกหลาย ส่วนผสมเขาก็ เพิ่มหลายขึ้นเรื่อยๆนะครับ สมมติว่าเขาใส่10 ลิตร เป้ฉีด นะครับถังฉีดถังพ่นเฮาถังฉีดพ่นเฮาที่เป็นแบบสะพายหลังแล้วก็ ใส่แบตนะ ถังสุนั้นก็จะ20 ลิตรนะครับ20 ลิตรนี่ถ้าเฮาใส่20 ลิตรเทื่อเดียวมันอาจจะหนักโพดนะครับให้เฮาใส่เทื่อละ10 ลิตรนะครับผสมน้ำเทื่อละ10 ลิตรก็ได้นะครับแล้วส่วนผสมมันสิลงตัวนะครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งแก้วขนาดซ้ำนี้นะครับ ถ้าพี่น้องใส่ถัง10 ลิตรนะครับพี่น้องใส่ถัง10 ลิตรก็คือว่าพี่น้องต้องใส่เหล้าขาวให้เต็มแก้วแก้วนี้นะครับ แล้วก็ส่วนผสมซันไลท์นี่ก็คือ พี่น้องเบิ่ง นะครับป้า channel สิบ่บอกสูตรตายตัวว่าซันไลท์นี่ใส่น้อยใส่หลายปานใดให้พี่น้องสังเกตเอานะครับว่า ถ้า พี่น้องใส่แล้ว จับเบิ่งแล้วน้ำสัมผัสเบิ่งน้ำในถังในส่วนผสมน่ะเขาลื่นๆแล้วก็เขามีฟองแล้วเขาเริ่มเป็นฟองแล้วก็แสดงว่าอันนั้นคือใช้ได้ต้องให้พี่น้องจับเบิ่งน้ำต้องให้น้ำลื่นๆนะครับน้ำต้องลื่นแล้วก็ต้องเกิดฟองนะครับ ถือว่าจังสีว่าใช้ได้นะครับ นี่นะพี่น้องถ้าในกรณี10 ลิตรนะครับ10 ลิตรให้เฮาใส่เหล้าขาวเต็มแก้วนี้นะครับถ้าเฮาใส่5 ลิตรก็ให้ใส่เหล้าขาวแค่ครึ่งแก้วนะครับเหมือนที่ป้า channel เฮ็ดให้เมื่อกี้นะครับน้ำ5 ลิตรนะครับจะประมาณนั้นนะครับ ก็สามารถฉีดป้องกันได้แล้วก็ ฉีดรักษาได้ในกรณีที่ว่า เขายังบ่ทันเป็นแรงหรือว่าเป็นแค่ตัวอ่อนที่บ่ทันแบบ พอเราเห็นสังเกตว่าเริ่มมีแหน่นิดหน่อยจั่งซี้เราฉีดได้ครับแต่ว่า ถ้าเขาเป็นหนักแล้วเนี่ยป้า channel ก็บ่อาจจะรับประกันได้นะครับเพราะว่าแม้กระทั่งสารเคมีเองเนี่ยที่เจ้าเคยใช้ในสวนพริกกันน่ะ เขาเจ้าต้องใช้สลับตัวเลยนะครับพี่น้องเพราะว่าพวกแมลงปากดูดพวกนี้เขาก็จะปรับสภาพตามคือกัน นะครับ มันก็ คือว่าล่ะครับในป่าพริกมัน มันแมลงศัตรูพืชมันหลายนะครับ อันนี้คือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ป้า channel เอามาให้พี่น้องได้ทดลองนำกันนะครับ อันนี้คือป้า channel ที่แรกต้นพริกต้นนี้นี่ป้า channel ว่ามันสิตายนะครับ มันถืกเป็นเพลี้ยลงนะครับป้า channel ก็เลยเอาสูตรนี้มาลองเบิ่งถ้าทดลองแล้วปรากฏว่า มันอยู่ไหน มันบ่ตายนะครับ มันก็เพิ่มขึ้นมาแล้วก็แสดงว่าสูตรนี้มันได้ผลนะครับป้า channel ลองแล้วก็เลยเอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับป้า channel ทดลองว่า มัน เป็นเพลี้ยเป็นหยังแล้วก็เอาเหล้าขาว ประมาณครึ่งแก้วผสมกับซันไลต์ลองเบิ่งฉีดลองเบิ่งมันก็ดีขึ้นนะครับ พี่น้องครับมันดีขึ้นแล้ว กำลังสิติดหน่วยครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ พริกขี้หนูสวนครับพริกขี้หนูสวน กำลังขึ้นหน่วยกำลังเป็นดอกติดหน่วยนะครับ บางหน่วยก็มีสุกแน่แล้วนะครับ ผสมมานะครับ นี่นะครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ป้า channel เอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ ถ้า พี่น้องมักกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้า channel กับทีมงานนะครับป้า channel ก็สิพยายามสรรหาเอาเทคนิคเอาวิธีการดีๆเกี่ยวกับการปลูกพริกหรือว่าการทำการเกษตรทั่วๆไปนะครับ เพราะว่า ช่องป้า channel นี่เป็นช่องเกี่ยวกับการ วิถีชีวิตแบบบ้านๆ อาจจะมีการแบบหาอยู่หากินแน่อาจจะมีการเฮ็ดแบบเกี่ยวกับการเกษตรแน่เน้นการแบบ ใช้ชีวิตแบบบ้านๆนะครับเกี่ยวกับคน มักเกษตรที่มีใจรักในการเกษตรนะครับพี่น้องฝากกันด้วยพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ทีมงานป้า channel ด้วยครับครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ